พิพิธเพลินแห่งนี้ ยินดีให้ความรู้ ขอเพียงลองเปิดใจและมองดูเพื่อเรียนรู้อย่างรื่นรม ดาวพิพิธเพลินแห่งนี้ ช่วยสร้างสีสันสู่สังคมทั้งเล่นและทั้งเรียนจะได้รู้และเพลิดเพลินจะเชิญมาพิพิธเพลินพิพิธเพลิน
สวัสดีครับ ความรู้อยู่ไม่ไกลตัว อย่ากลัวที่จะค้นหา ได้เวลามาเพลินกับผมในรายการพิพิธเพลินครับ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ภาคใต้ของเราจะนึกถึงอิทธิพลของมาลายู อินเดีย หรือแขกเปอร์เซีย แต่รู้ไหมครับว่าพิพิธภัณฑ์ที่ทางรายการจะพาไปในวันนี้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสงขลา แต่กลับโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนที่มีอายุมากกว่า 100 ปี อีกสักครู่ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าทำไม วันนี้รายการพิพิธเพลินจะพาท่านผู้ชมเดินทางลงใต้กัน ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ไปเยี่ยมเยือนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลากันครับ ส่วนเคล็ดลับพิพิธภัณฑ์ในวันนี้ มีวิธีการดูแลเครื่องใช้ที่มีส่วนผสมของตะกั่วมาฝากกันครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีการตั้งคำถามต่างๆ นานาไว้มากมายเกี่ยวกับคำว่าไทยครับ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกัน โดยที่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ยุคสมัยที่เราเรียกกันว่าสุวรรณภูมิครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 3 กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิรุต
ครับนี่ก็คือพี่อ๋อยนะครับ เจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิครับทำไมเราได้ใช้สุวรรณภูมิเป็นหัวใจหลักของห้องนี้ครับ
ดินแดนแห่งนี้นะคะเป็นดินแดนแห่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราเรียกกันนะคะมันเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งแร่ธาตุทั้งของป่าเป็นพวกสัตว์พวกพืช
อ๋อ อ๋อ ครับ
ประมาณนี้นะคะ
อืมครับผม
ก่อนจะเป็นสุวรรณภูมินะคะก็จะมีพวกเจ้าโลก เจ้าพิภพโลกล้านปีนี่ก็คือ
ครับก็หมายถึงพวกเหล่าบรรดาไดโนเสาร์ทั้งหลาย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็บรรพบุรุษของชาวสุวรรณภูมินี่คือใครมาจากไหน
อืม ครับก็จะเล่าถึงตั้งแต่มนุษย์ยังเป็นลิงแล้วก็ค่อยๆมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะถูกค่ะคุณนิรุตคะสมัยก่อนนี้นะคะ เมื่อ 5,000 ปีก่อนโน้นเนี่ยกรุงเทพเรานี่ไม่มี
ครับ อ๋อเนี่ยเหมือนยืนอย่างนี้ใช่ไหมถ้ายืนอย่างนี้ปุ๊บ ไม่มีกรุงเทพจริงๆด้วยมีแต่เป็นทะเลที่ลึกเข้าไปจนถึงนี่เลยเหรอครับลพบุรี
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
สุพรรณบุรีนครปฐม
ใช่
นะครับอ๋อเมื่อก่อนลพบุรีนี่คือชายฝั่งทางทะเล
ถูกค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วอย่างนี่คืออะไรครับเห็นเป็น
แล้ว อ๋ออันนี้
โครงกระดูกอันนี้ของจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
อัน ไม่ใช่ของจริงค่ะคือเราจำลองมาอันนี้แหละคือหัวใจหลักของห้องนี้เป็นเรื่องเล่าของเจ้าแม่โคกพนมดี
อ๋อ อ๋อนี่เหมือนจริงมากเลย อ๋อ
ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ผมเคยได้ยินแล้วที่ชลบุรีเหรอครับ
ใช่ใช่เห็นไหม
ที่เขาไปขุดพบเจอโครงกระดูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกมีลูกปัดเยอะแยะมากมาย
ถูกเจ้าแม่เนี่ยเราเปรียบเป็นเหมือนแม่หมอที่รักษาคนไข้ทำพิธีกรรมต่างๆตั้งแต่คนเกิด
อื ม ครับ ครับ
คนตายอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเรื่องเล่า
ครับ
ในห้องกระจกห้องนี้นะคะ
อ๋อ
ข้าคือปัญญาในโลกของข้า
อันนี้มันจะบอกว่า
อืม
ศพของคนรวยศพของคนจนศพของคนรวยก็จะมีพวกสิ่งของที่มีค่าอยู่ในหลุ
อ๋อเขาจะฝังไว้ด้วยกัน
มศพนั้นๆถูกค่ะถูก
อื ม
คุณนิรุตลองเล่นสิคะสวมวิญญาณของนักโบราณคดีน้อย
อ๋อ ได้ความรู้ที่หลากหลายมากนะครับก็เท่ากับว่าการที่เราได้มาชมในห้องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องราวความเป็นมาของดินแดนสุวรรณภูมิด้วยเทคโนโลยีที่ค่อนข้างหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมองสะท้อนดินแดนกรุงเทพห้องของที่เป็น
ใช่
โครงกระดูกแล้วก็การขุดค้นทางโบราณคดี
ค่ะ
นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวแบบสนุกๆแบบนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความรู้ความบันเทิงกับพวกเราเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับความงดงามของสถาปัตยกรรมภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลากันแล้วครับ
สงขลาเมืองชายฝั่งอ่าวไทยที่เงียบสงบแห่งนี้ เคยเป็นเส้นทางการค้าของชาวจีน และนานาอารยะ เป็นเมืองสำคัญในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยศาสนาพราหมณ์เข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยศรีวิชัย อยุธยา และเรื่อยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ ดินแดนเก่าแก่ทรงคุณค่า ในวันนี้ยังคงทิ้งร่องรอยเรื่องราวประวัติศาสตร์ไว้ให้เราศึกษาอีกมากมาย อย่างเช่นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาค่ะ เส้นทางไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา เริ่มต้นที่ถนนชลาทัศน์ค่ะ ขับรถเลียบริมทะเลไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนประท่า จากนั้นก็ขับตรงอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเดียวก็ถึงพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ จุดสังเกตง่ายๆ ตรงกันข้ามกับพิพิธภัณฑ์จะเป็นกำแพงเมืองเก่าค่ะ และที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาค่ะ ถือเป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุที่สำคัญของเมืองสงขลาและภาคใต้ ชนิดที่ว่าถ้าเกิดใครสนใจประวัติศาสตร์ภาคใต้ ที่นี่ก็ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมากอีกแห่งค่ะ แค่ตัวอาคารก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือคุณลุงเชื้อห้องโสภาค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ที่จะพาเราเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเป้เข้ามาเป้เห็นที่เด่นเลยคือเป็นตัวตึกอะค่ะที่เป็นเหมือนกับลักษณะแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนใช่ไหมคะมีที่มายังไงอะคะคุณลุง
ครับ ครับประวัติของอาคารนี้ก็ยาวนานนะครับก็ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญที่หนึ่งข่องเมืองสงขลาก็เป็นพิพิธภัณฑ์ประเภทศิลปะประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับภายในเนี่ยจะจัดแสดงมรดกวัฒนธรรมของคนทางพื้นถิ่นทางภาคใต้จะเกี่ยวกับเรื่องราวศิลปะประวัติศาสตร์วัฒนธรรมตลอดถึงวิถีชีวิตทางพื้นถิ่นสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงทางภาคใต้
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาคารหลังนี้เดิมสร้างเป็นบ้านผู้ช่วยผู้ว่าการเมืองสงขลานะครับซึ่งเป็นเชื้อสายจีนอาคารหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2421 นะครับสร้างเป็นบ้านส่วนตัวของตระกูลอยู่เพียง
2421
16 ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นอาคารหลังนี้ก็ตกเป็นสมบัติทางราชการเคยเป็นที่ทำการมณฑลนครศรีธรรมราช 21 ปีหลังจากนั้นก็ใช้อาคารหลังนี้เป็นศาลากลางจังหวัดพอถึงปี 2516 กรมศิลปากรต้องการจะหาสถานที่เปิดพิพิธภัณฑ์ทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยก็เลยมาเจออาคารหลังนี้แต่ที่นี่มันพิเศษกว่าพิพิธภัณฑ์ที่อื่นนะครับ
ค่ะ
คือพิพิธภัณฑ์ที่นี่เราใช้โบราณสถานมาเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวเข้าไปชมนะครับว่าเราติดแอร์ไม่ได้เลยผมต่อสักกี่สิบปีเราก็ติดเครื่องปรับอากาศไม่ได้ที่เพราะจะทำให้เสียบรรยากาศโบราณสถานอันมาชมศาลาโถงข้างนอกก่อนนะครับ